ทุกคนครับในวันนี้พี่ Mhee Solarcell จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นขวัญใจมหาชนแบบง่ายๆด้วยตัวเองครับซึ่งปั๊มน้ำหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นที่พี่หมีจะมาแนะนำในวันนี้นะครับจะเป็นปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ขนาดท่อส่ง2นิ้ว 1.5 แรงม้าใช้แผงโซล่าเซลล์4แผงครับทุกคนครับปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นขวัญใจมหาชนในตอนนี้นะกำลังดังมากครับเพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนำมาปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นนี้ไปใช้ในไร่ในสวนกันทั่วประเทศเลยครับโดยในวันนี้พี่หมีจะมีคู่มือสอนวิธีการติดตั้งปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองให้นะครับแล้วพี่หมีก็จะสอนวิธีการติดตั้งทีละขั้นตอนนะแบบ step by step เลยครับนั่นหมายความว่าหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วนะทุกคนจะสามารถติดตั้งปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์รุ่นขวัญใจมหาชนรุ่นนี้เป็นด้วยตัวเองครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปแล้วก็ไปดูวิธีการติดตั้งกันเลยครับ เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันฝากพวกเราเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของพี่ Mhee Solarcell ให้ถึง1ล้าน Subscribe เลยนะครับและสำหรับคนที่สนใจอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ก็เดี๋ยวทักไลน์มาปรึกษากับพี่หมีได้เลยครับขอบคุณครับ ทุกคนครับและนี่ก็คือคู่มือวิธีการติดตั้งปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นขวัญใจมหาชนครับเริ่มต้นจากนะครับมาทำการแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะครับอุปกรณ์ที่1ครับทุกคนครับก็คือในส่วนของตัวปั๊มน้ำหอยโข่งโซลาร์เซลล์แบบ DC Brushless นะครับจากค่าย Handelo ต่อมาครับอุปกรณ์ที่2นะครับจะเป็นกล่อง control ควบคุมปั๊มน้ำแล้วก็อุปกรณ์ที่3นะครับจะเป็นในส่วนของตัวตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปนะครับซึ่งทาง Handelo สปอนเซอร์รายการของพี่หมีเนี่ยได้ทำการต่อระบบต่อสายไฟไว้ให้เรียบร้อยนะครับข้างในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเบรกเกอร์ DC สำหรับปิดเปิดปั๊มน้ำนะครับต่อมาครับจะเป็นในส่วนของตัว Surge Protection กันฟ้าผ่านะครับมีการต่อสายไฟเก็บงานใส่รางไว้โอ้โหเรียบร้อยมากนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว terminal สำหรับเอาสายไฟของปั๊มน้ำมาต่อนะครับแล้วก็มีสายไฟติดในส่วนของตัว label นะครับบอกหมดเลยนะครับว่าตรงไหนนะครับจะไปเสียบกับกล่อง control ของปั๊มตรงจุดไหนนะครับอันนี้ก็คือเตรียมข้อมูลไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปนะครับประกอบไว้นะครับงานเนียบมากนะครับต่อมาครับจะเป็นในส่วนของตัวสายไฟ PV Solar Cell เข้าหัวปลั๊ก MC4 ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสายสีแดงก็คือสายไฟที่จะไปเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกสายสีดำก็คือสายไฟที่จะไปเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์ขั้วลบแล้วก็มีสายดินมาให้โอ้โหเรียบร้อยแบบครบถ้วนเลยนะครับอุปกรณ์เนี่ยครบชุดเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับปั๊มรุ่นนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมด4แผงครับและนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นต่อปั๊มตามคู่มือแบบ step by step กันเลยครับ ทุกคนครับในขั้นตอนการติดตั้งปั๊มขั้นตอนที่1นะครับเราจะนำกล่อง control ของปั๊มน้ำครับไปต่อสายไฟเข้ากับตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปนะครับไปดูวิธีการต่อกันครับ ทุกคนครับนี่ก็คือภายในของตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่านะครับซึ่งทาง Handelo สปอนเซอร์รายการของพี่หมีนะครับได้ทำการประกอบตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่ามาให้แบบสำเร็จรูปแล้วโอ้โหทุกคนดูดิงานประกอบเนียบมากนะครับแล้วก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยง่ายเพราะเราไม่จำเป็นต้องเป็นช่างไฟนะเราไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องโซลาร์เซลล์เลยเราก็สามารถนะครับติดตั้งปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์ได้ทีนี้ในตู้นะครับทุกคนดูนะอุปกรณ์เลยนะเรามาทบทวนกันนะครับอุปกรณ์แรกเลยตรงนี้ทุกคนก็คือเบรกเกอร์ DC นะครับปิดเปิดปั๊มนะครับเวลาเราจะเปิดปั๊มเราก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับไม่ใช้เราก็ปิดนะครับสีส้มๆแดงๆตรงนี้คือ Surge Protection นะครับแล้วก็จะมีสายดินเดินสายเลยเรียบร้อยแล้วนะครับสีเขียวๆนี่ก็คือสายดินนะครับเดี๋ยวเขาจะมีสายยาวๆไว้ให้นะครับต่อจาก terminal เนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยไปต่อกับ แท่งกาวหลอดอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ดูนะครับในส่วนของตัวสายไฟตรงนี้นะครับลักษณะการทำงานก็คือว่านะครับเราก็จะเอาสายไฟนะครับซึ่งเขา mark ไว้ให้ในตู้ combiner กันฟ้าผ่านะครับอ่ะอย่างนี้เขาเขียนไว้เลยว่าสายสีแดงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกเดี๋ยวจะเอาสายสีแดงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกไปเสียบเข้า terminal ในกล่อง control ของปั๊มนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นสายโซลาร์เซลล์ขั้วลบเห็นไหมสีดำนะครับจากนั้นมาก็จะเป็นนะครับสายที่จะต่อกับสายของปั๊มนะครับก็คือ W V แล้วก็ U ทุกคนดูนะมันจะมี mark ไว้ให้ นะครับรางนี้เปิดได้ นะอันนี้จะเป็นสายสีเหลืองๆนะครับมี COM กับแท้งพวกนี้จะเป็นสายสำหรับต่อเข้ากับแท้งน้ำกรณีที่เราอยากจะต่อเข้าแท้งน้ำแล้วมีอันเหลืองๆนี้เอาไว้ COM ของแท้งน้ำเขาเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะทีนี้อันนี้เดี๋ยวเรียงตามนี้นะที่พี่หมีเรียงไว้ให้นะครับพี่หมีเอาสายไฟมาเรียงเข้ากระดูกงูตามนี้ คนดูนะสายโซลาร์เซลล์อยู่ซ้ายนะครับสายปั๊มน้ำ UV W ต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับพี่ก็จะทำการปิดราง ก่อนที่จะเอากล่อง control ของปั๊มน้ำเนี่ยไปใส่สายไฟในตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่านะเราก็มาใส่แผ่นเพจยึดกับตู้เหล็กซะก่อนนะครับก็พลิกด้านหลังมาทุกคนครับ ครับนี่คืออุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ เอาแผ่นเพจขึ้นมาทุกคนหน้าตาเป็นแบบนี้ ครับนี่คือแผ่นเพจนะครับอ่ะ ทุกคนครับน็อตที่เราจะใช้ นะ ตรงนี้นะจะเป็นน็อตหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ตัดตรงๆนะไม่ได้ปลายแหลมนะทุกคนดูนะน็อตตรงนี้นะครับตัดตรงๆนะไม่ได้ปลายแหลมนะครับก็แผ่นเพจวาง ดูนะวางแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เอาน็อตใส่เข้าไป ไขควงขัน นะครับ เรียบร้อยแล้ว นะสองรูนี้เดี๋ยวนะครับจะเป็นน็อตเกลียวนะครับเพื่อที่จะยึดกับตู้เหล็กตรงนี้เหมือนกัน ทำเหมือนกัน เรียบร้อยปะเดี๋ยวคราวนี้ นะครับเวลาที่เราจะยึดกับตู้เหล็ก เราจะนะครับใช้น็อตเกลียวแหลมๆทุกคนดูเห็นปะปลายแหลมนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้ เนี่ย เดี๋ยวจะลองวางในตู้เหล็กให้ดูกรณีที่จะยึดนะครับไปดูกัน ทุกคนครับกรณีที่เราจะเอากล่อง control ของปั๊มนะครับไปประกอบเข้ากับตู้เหล็ก นะเห็นไหม ทวนอีกครั้งนะครับเราได้ยึดแผ่นเพจเรียบร้อยแล้ว รูพวกนี้มีทั้งหมด4รูนะครับข้างละ2รู นะครับเราก็วางลงไป วิธีการนะครับเราก็จะเอาน็อตเกี่ยวเห็นปะ เจาะรู ที่ตู้เหล็กแล้วก็ นะครับ ยึดลงไปแค่นั้นเองเนี่ยยึดตรงนี้ ครับอันนี้ทุกคนไปยึดกันเองนะไม่ยากนะครับทำกันเอง นะครับอันนี้ก็คือลักษณะจะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่นะครับเทคนิคนะปกติพี่หมีจะไม่ได้ยึด กล่องกับตู้เหล็กก่อนนะครับแต่พี่หมีจะต่อสายไฟก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูการต่อสายไฟของตู้ combiner กันฟ้าผ่าเข้ากับตู้ control ของปั๊มน้ำกันครับ ครับทุกคนครับนี่ก็คือตู้ control ของปั๊มนะครับเมื่อเราเปิดขึ้นมาเนี่ย นะครับก็จะมีช่องสำหรับใส่สายไฟโซลาร์เซลล์อันนี้ก็คือ P บวก ก็คือโซลาร์เซลล์ขั้วบวก ซึ่ง ตู้ combiner กันฟ้าผ่าได้เตรียมไว้แล้วเห็นไหม นะครับสีแดงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกเดี๋ยวเอามาเสียบเข้าช่องนี้ นะครับสีดำโซลาร์เซลล์ขั้วลบเดี๋ยวเสียบเข้าช่องนี้ต่อมาก็เป็นสายไฟของปั๊ม W V แล้วก็ U เช่นเดียวกันครับ ตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าก็เตรียมไว้ให้แล้วเห็นไหม W เดี๋ยวไปเสียบเข้าช่องนี้นะครับแล้วก็ V แล้วก็ U อ่ะเดี๋ยวเราต่อกันเลยครับ ครับทุกคนครับ วิธีการต่อก็ง่ายๆนะเราก็เอาสายไฟของตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าสำเร็จรูปซึ่งเราเตรียมไว้ให้แล้วแหละอันนี้ก็คือสายสีแดงนะครับเขาก็จะ mark ไว้เลยนะ ว่าเป็นสายโซลาร์เซลล์ขั้วบวกเราก็ไปใส่ที่กล่อง control ที่ช่อง terminal ที่เขียนไว้ว่า P บวกนะครับเนี่ยพอใส่เข้าไปเสร็จเราก็หมุนน็อตให้แน่น นะครับต่อมาครับก็จะเป็นสายสีดำของตู้ combiner กันฟ้าผ่าซึ่งเขียนไว้เลยนะครับเขา mark ไว้นะเนี่ยมันจะมีภาษา mark ไว้นะครับเขียนไว้ว่าโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับก็ไปใส่ที่ช่อง P ลบนะครับ แล้วก็หมุนน็อตให้แน่น ต่อมาจะเป็นสายไฟที่จะเชื่อมกับสายของปั๊มนะครับก็คือสาย W V แล้วก็ U นะครับตัวกล่อง control ก็จะมีเขียนไว้เหมือนกันว่า W V U นะครับเราก็ใส่ให้ตรงช่อง terminal แค่นั้นเอง นะครับก็ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ ปึ๊บนะครับก็ขันน็อต ให้แน่นส่วน TL TH แล้วก็คอมอันนี้จะสำหรับคนที่ต้องการต่อแทงน้ำนะครับ หลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือนะครับฝาครอบรางเราก็ปิดให้เรียบร้อย ปิดกล่อง control นะครับขันน็อต นะครับแล้วเรานะครับถ้าเราอยากจะยึดเพจไปเลยครับเข้ากับตัวตู้เหล็กก็เนี่ยครับก็เจาะรูเจาะรูแล้วก็ยึดเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไร นะฮะอันนี้ก็คือขั้นตอนการต่อ กล่อง control เข้ากับตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าสำเร็จรูปก็ง่ายๆนะครับตามนี้ ทุกคนครับในขั้นตอนต่อมาครับเราจะนำเอาสายไฟ PV Solar Cell ซึ่งมันมี2สายนะก็คือสายไฟสีแดงขั้วบวกแล้วก็สายไฟสีดำขั้วลบที่จะไปต่อเข้าแผงเนี่ยนะครับมาต่อเข้ากับตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าครับแล้วก็นำเอาสายดินมาต่อเข้าที่ตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าด้วยครับ ทุกคนครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำเอาสายไฟ PV Solar Cell นะครับซึ่งเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นสาย PV แบบสำเร็จรูปนะครับเพราะว่ามีการเข้าหัวปลั๊ก MC4 ไว้ให้แล้วทุกคนดูเห็นไหมตรงนี้ก็เดี๋ยวจะไปเสียบเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ขั้วบวกขั้วลบนั่นเองนะครับแล้วก็ปลายของสาย PV ก็จะเป็นนะครับหางปลาไว้ให้นะครับตอนนี้กล่อง control กับตัวตู้ combiner กันฟ้าผ่าสำเร็จรูปเนี่ยเราได้ทำการเอาสายไฟของตู้ combiner กันฟ้าผ่าเนี่ยไปต่อเข้ากล่อง control เสร็จเรียบร้อยนะเท่ากับว่ากล่อง control นี้นะครับเราขันน็อตยึดเรียบร้อยไม่ได้เปิดใช้ละเห็นไหมสะดวกมากครับเพราะอะไรเพราะทุกครั้งที่เราจะต่อสายเราจะไม่ได้เปิดกล่อง control แล้วแต่เราจะมาต่อที่ช่องด้านนอก terminal นะครับแทนนะครับซึ่งจะทำให้สะดวกมากนะครับในการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสายไฟ PV นะครับมาต่อที่ช่อง terminal มันก็จะมีเขียนไว้เหมือนกันนะครับมี mark ไว้นะครับก็คือโซลาร์เซลล์ขั้วบวกเห็นไหมโซลาร์เซลล์ขั้วลบก็เดี๋ยวใส่ตรงนี้นะครับต่อมาก็มีสายไฟอีกเส้นหนึ่งก็คือสายดินนะครับของ Surge Protection กันฟ้าผ่านะครับก็จะมีการเข้าในส่วนของตัวหางปลาไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับตรงช่อง terminal ของตู้ combiner กันฟ้าผ่าก็จะมีช่องเสียบสายดินเห็นไหมครับเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่ช่องนี้นะครับทีนี้ตัวตู้เหล็กเนี่ยนะครับมันจะมีเคเบิลแกนให้มาทุกคนดูที่ด้านในของตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าเห็นไหม มันจะมีในส่วนของตัวนะครับช่องสำหรับใส่เคเบิลแกนนะครับ ตรงนี้เขาทำไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาค้อนนะครับตอกนะครับกับไขควงนะเดี๋ยวตอกตรงนี้ออกมานะครับมันก็จะเป็นรู2รูแล้วก็เอาเคเบิลแกนที่เขาให้มาเนี่ยเอาใส่เข้าไปเดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนครับก่อนที่เราจะนะครับเอาสายไฟ PV นะเอาใส่เข้าไปที่ตู้เหล็กด้านล่างเนาะมันก็จะมี mark ไว้ให้ทุกคนเห็นไหมเขาบากรอยไว้แล้วนะครับเราก็ใช้ค้อนกับไขควงเนี่ยตอกรอยนะครับหลังจากนั้นมันก็จะเป็นรูแบบนี้แหละง่ายๆนะครับแล้วตรงนี้เคเบิลแกนเตรียมไว้ให้แล้วนะครับเราเจาะ2รูนะครับเราก็เอาเคเบิลแกนใส่ นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เคเบิลแกนกัน ครับทุกคนครับนี่ก็คือเคเบิลแกนนะครับวิธีการใส่นะเราก็หมุนตัวล็อก นี่หมุนนะครับตัวนี้มันจะล็อกกับผนังด้านในของตู้เหล็กออกมา เห็นไหมมันจะเป็นเกลียวนะครับเอาวางไว้ตรงนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็เคเบิลแกน หมุนเข้าไป เสร็จละ เอาใหม่ดูอีกทีหนึ่งดูอีกทีหนึ่งนะครับมันจะมีผนังอยู่ใช่ไหม นะครับตรงนี้มันจะเป็นเกลียวเห็นปะมันจะเป็นเกลียวตรงนี้ก็จะเป็นเกลียวเหมือนกันเห็นไหมครับทุกคน ครับ เอาวงแหวนเนี่ยวางที่ด้านในนะครับส่วนอันนี้ไปไว้ด้านนอก แล้วหมุนเข้ามา เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เคเบิลแกน2อันอาจจะมาดูภาพด้านนอกทุกคน นะครับอันนี้เสร็จแล้วดูด้านนอกดูด้านนอก ทุกคนเห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวเราเอาสายไฟเข้าตรงนี้แหละ นะครับ ทุกคนครับเอาสายไฟใส่ผ่านเคเบิลแกนมานะครับเสร็จแล้วก็ ที่ตัวตู้คอมไบเนอร์กันฟ้าผ่ามันก็จะมี terminal ไว้ให้นี่ไงเรียบร้อยนะครับ ทุกคนครับนี่ก็คือในส่วนของตัวสายไฟโซลาร์เซลล์นะครับก็จะเป็นขั้วบวกสีแดงขั้วลบสีดำนะครับแล้วก็สีเขียวนี่ก็คือสายดินนะครับเอาผ่านเคเบิลแกนนะครับแล้วก็มาใส่ตรง terminal ของตู้ combiner กันฟ้าผ่ามันก็จะมี mark ไว้ทุกคนเห็นไหมนะครับที่ตัว terminal เนี่ยมันก็จะเขียนไว้เลยว่าอันนี้โซลาร์เซลล์ขั้วบวกสีแดงนะครับเราก็เอาสายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วบวกสีแดงใส่ให้ตรงกันแล้วขันน็อตให้แน่น เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นสายโซลาร์เซลล์ขั้วลบสีดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นสายโซลาร์เซลล์ขั้วลบเหมือนกันนะครับขันน็อตให้แน่นนะครับส่วนแท้งพวกนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการต่อน้ำขึ้นแท้งอันนี้เดี๋ยวพี่หมีจะมาทำคลิปแยกในการสอนนะครับอันนี้จะเป็นสายสลับพ่วงนะเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้ใช้นะครับอ่ะต่อมาครับอีก3สายก็คือสายไฟของปั๊มอันนี้ก็คือ U V W นะครับเดี๋ยวจะสอนในขั้นตอนต่อไปนะครับแต่อันนี้ก็คือในส่วนของตัวสายดินเอาใส่เลยทุกคนเห็นไหมมันเขียนว่ากาวนะครับสายดินสายนี้ นะครับแล้วก็สายดินตรงนี้มันจะมีสายห้อยออกมานะครับเอามานะครับขันน็อตตรงนี้ นะครับ อ่ะและนี่ก็คือในส่วนของตัวขั้นตอนการนำเอาสายไฟโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็สายดินนะครับมาต่อเข้ากับตู้ combiner กันฟ้าผ่าแบบสำเร็จรูปครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ทุกคนครับในขั้นตอนต่อไปครับเราจะเอาสายไฟที่มาจากตัวปั๊มน้ำนะครับไปต่อเข้ากับกล่อง control ผ่านทางช่อง terminal ของตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าครับ ครับทุกคนครับในขั้นตอนต่อไปครับเราจะนำเอาสายไฟของปั๊ม นะครับหอยโข่งโซลาร์เซลล์แบบ DC Brushless นะครับรุ่นขวัญใจมหาชนตัวนี้นะเอาไปใส่เข้ากับที่ช่อง terminal ของตู้ combiner กันฟ้าผ่าแล้วเข้าตู้ control ของปั๊มนะครับซึ่งสายไฟของปั๊มนะทุกคนมันจะมีสายไฟอยู่ 4 เส้นด้วยกันนะครับสายเส้นแรกเลยนะครับก็คือเขาจะมี mark ไว้ให้ทุกคนครับอันนี้ก็คือ W เห็นไหมทุกคนอย่าไปสนใจสีของสายไฟนะในเรื่องของตัวดำน้ำเงินน้ำตาลว่าเป็นอะไรเนี่ยนะครับให้สนใจที่ mark นะครับ mark ที่เขาแปะไว้ให้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือ W นะครับต่อมาเขา mark ในส่วนของตัว V ไว้นะครับก็เดี๋ยวไปเสียบเข้ากับช่อง terminal ที่เป็นตำแหน่ง V นะครับแล้วก็เขา mark ไว้ว่า U นะครับเช่นเดียวกันครับเดี๋ยวไปเสียบที่ช่อง terminal ที่ตำแหน่ง U นะครับส่วนสายสีเขียวเหลืองตรงนี้อันนี้เราไม่ได้ใช้นะครับมันเป็นสายดินของปั๊มเพราะว่าตอนนี้เรามีตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่าแล้วเรามีสายดินเรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้สายดินตรงนี้นะครับแต่ไม่ได้ใช้สายดินตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือตัดทิ้งไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเอา3เส้นนี้ครับไปต่อนะครับเข้าตู้ combiner กันฟ้าผ่านะครับส่วนสายดินตรงนี้นะครับที่ต่อมาจากตู้ combiner กันฟ้าผ่าก็เดี๋ยวไปเข้าแท่ง ground rod นะครับแล้วก็ปักลงดินนะครับโอเคไปดูขั้นตอนกันครับ ครับทุกคนครับในขั้นตอนต่อไปเราก็นำเอาสายไฟของปั๊มเห็นไหมเอาเข้าผ่านเคเบิลแกนนะครับแล้วในนี้ตู้ combiner กันฟ้าผ่าสำเร็จรูปมันจะมีช่อง terminal ไว้นะครับที่ตัวสายไฟเขาจะมี mark ไว้ให้เห็นไหมตัวนี้เขา mark ไว้ว่า U terminal นะครับของตู้ combiner กันฟ้าผ่าก็เขียนไว้ว่า U เห็นปะตรงกัน U เข้าช่อง U ครับขันน็อตให้แน่น ครับต่อมานะครับสายไฟของปั๊มเขา mark ไว้ว่าตัว V นี่ mark ไว้ตัว V นะครับเราก็นำเอามาเสียบที่ช่อง terminal ที่คำว่า V เห็นไหมมันก็ V เหมือนกัน V กับ V ตรงกันครับขันน็อตให้แน่น ต่อมาครับเขา mark ไว้ว่า W เห็นไหมครับที่สายไฟของปั๊มตัวตู้ combiner กันฟ้าผ่าก็มีคำว่า W เหมือนกันครับตรงกันเราก็ นะครับขันน็อตนะครับเรียบร้อยอ่ะนี่ก็คือภาพนะครับของนะครับเวลาที่เราต่อนะครับสายไฟของปั๊มและสายไฟของแผงเข้าตู้ combiner กันฟ้าผ่าพร้อมกับกล่อง control ของปั๊มน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นภาพนี้เลย นะครับมาเรามาทบทวนกันนะครับตรงนะครับด้านนี้นะครับจะเป็น Surge Protection กันฟ้าผ่านะครับอันนี้จะเป็นเบรกเกอร์ DC เวลาเราจะใช้งานเราก็กดเปิดไฟจากแผงนะครับก็จะวิ่ง เข้าที่ตัวตู้ combiner กันฟ้าผ่านะครับผ่านนะครับสายไฟ2เส้นนี้แล้วก็ไปเข้าตู้ control ของปั๊มเห็นไหม นะครับสายไฟของปั๊มก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อไฟเข้าไปที่ตัวตู้ control ของปั๊มแล้วนะครับไฟก็จะเข้าไปนะครับในระบบของตู้ control นะครับแล้วไฟก็จะออกมาเห็นไหมนะครับมันจะมี3เส้นก็คือ UVW ครับมาเข้ากับสายไฟของปั๊มน้ำก็คือ UVW เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะไปเข้าปั๊มน้ำนะครับอ่ะอันนี้ก็คือลักษณะนะครับของการต่อที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อแผงกับต่อสายไฟ PV เข้าแผงกันครับไปดูกันเลยครับ ทุกคนครับในขั้นตอนต่อไปครับเราก็จะทำการต่อแผงโซลาร์เซลล์ทั้ง4แผงเข้าด้วยกันนะครับซึ่งเป็นการต่อแผงแบบอนุกรมนะครับแล้วก็นำเอาสายไฟจากตู้เหล็ก combiner กันฟ้าผ่ากับตู้ control ของปั๊มนั่นแหละไปต่อเข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ เริ่มต้นจากนะครับนำเอาขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 1 ไปต่อเข้ากับขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 2จากนั้นครับก็นำเอาขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 2 ไปต่อเข้ากับขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 3 จากนั้นก็นำเอาขั้วลบของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 3 ไปต่อเข้ากับขั้วบวกของแผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 4 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แผงโซลาร์เซลล์แผงที่1นะครับก็จะเหลือขั้วบวก 1 อัน แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์แผงที่ 4 ก็จะเหลือขั้วลบ 1 อัน นี้ในขั้นตอนต่อไปครับทุกคน เราก็นำเอาสายไฟ PV โซลาร์เซลล์ที่เราต่อเข้าตู้ control ปั๊มแล้วนั่นแหละ สายสีแดงก็ไปต่อเข้ากับสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วบวก แล้วก็สายสีดำเข้าไปต่อกับสายไฟของแผงโซลาร์เซลล์ฝั่งขั้วลบ หลังจากนั้นนะครับก็เปิดเบรกเกอร์ที่ตู้ combiner กันฟ้าผ่า แล้วเปิดกล่อง control เพียงแค่นี้เราก็เปิดปั๊มได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ และนี่ก็คือขั้นตอนการต่อปั๊มแบบ step by step ตามคู่มือเลย ทุกคนนะครับแคปหน้าจอนี้เลยนะครับที่หมีขึ้นคู่มือเอาไว้ให้ เราก็ไปต่อตามคู่มือนี้นะครับ ทีนี้มีอีกขั้นตอนหนึ่งทุกคน ปั้มหอยโข่งเนี่ยเราจะต้องต่อท่อดูดแล้วก็มีการล่อน้ำในครั้งแรก พี่หมีก็ได้ขึ้นคู่มือการต่อท่อดูดของปั้มหอยโข่งไว้ให้แล้วที่หน้าจอ ทุกคนแคปหน้าจอของวิธีการต่อท่อดูดเอาไปใช้กันได้เลย ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยพี่หมิงได้ทำคลิปพิเศษเลยนะสำหรับสอนต่อท่อดูดของปั๊มโดยเฉพาะ นอกจากที่จะแคปหน้าจอเอาคู่มือของวิธีการต่อปั๊มไปแล้วนะ เข้าไปดูคลิปนี้ครับก่อนที่จะทำการติดตั้งปั้มหอยโข่งโซล่าเซลล์นะครับนี่ก็คือเป็นอันว่าครบถ้วนนะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพี่หมีทำการทดสอบให้ดูว่าปั๊มรุ่นนี้น้ำไหลเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลยครับ ขอบคุณมากครับ ทุกคนครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หมีขึ้นไว้ให้นี้นะครับทุกคนสามารถแคปหน้าจอเบอร์โทรศัพท์เอาไปโทรปรึกษากันได้เลยนะครับหรือ add ไลน์มาหาทีมงานของพี่หมีได้นะครับที่ LINE ID @AECBand เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนพี่หมีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ